นิ่มได้นี่ ตัวเดียวนะ มามาพี่น้องวันนี้ได้หอยมาโอ้เหลือกหอยวันนี้โอ้ นี่หอยเชอรี่สีทองนี่นี่ เหนือมสีทองเปลือกสนิมได้นี่ ตัวเดียวเมื่อปลา แต่อ่อนซ่อนมาบอกหอยหมากแน่เนาะยาย ขอยจับเดี๋ยวงูสองตัวยาย
งูปลา
งูปลา ตัวไหนวะนี่ตัวนี้เนียนครับมึงหมด เหม็นครับ น้ำคือบ่แห้งเนาะ มึงโหลดมากนี่ แต่อ่อนซ่อนครับ
ติดลิขสิทธิ์บ่ถอดเสื้อ
เอออยู่บ้านเป็นจังซี่ของข่อย อยู่บ้านข่อยแกะเสือเด้
ใส่รองเท้าเจ้าของบ่
รองเท้าข่อย นี่มาครับ บ่พอหอยปังจักหมากวะ หอยปังหอยปังมึงโหลด
หอยปัง
โหดพ่อโหดแม่บอกหอย
แล้วหอยโข่งอะหอยโข่งกับหอยปังเหมือนกันปะ
หอยโขงกับหอยปังเด้อ ค่อยคลาย
ไม่เห็นหอยเชอรี่สีทองกินปลาซิวเลย แม่ปลาซิวหลายแฮะ ปลาซิวหลาย แม่น
โหลด โอ้อันซ่อนบอกหอยวะ
ปลาซิวปลากระเดิด ก็นี่ไงก็ถ่ายเนี่ย
ว่า
แต่นายวันสิตายบ่ตายจ้ะ
จากนาที
จนเมดนี่ละ โอ้ย
ตั้งกล่องปะ ขาตั้งกล่องปะ
บอก อิหยัง ผู้ใดแต่งงาน แก้วบังนอด แต่งกับบ้านได้ปะ อืม โอ้ คนว่างแห้งเนาะฮะใส่กระสอบแตกเบิด
ไม่เวลาโยนไปไงโยน
โอ้ยหมากนี่
อันนี้หอยจุ๊บดิ
<laughs> นี่บอกว่าจะหลีสีทอง
นี่หอยจุ๊บ
ขี่สีทอง
อันนี้หอยจุ๊บ
<laughs> หายจูบกับหมากไงเลย
เอาไปใส่นน
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ไม่เอาไปใส่นน
เลี้ยงหอยขม
หอยขมนะ
หอยขมน้ำใส ยายเลี้ยงหอยขมไหมนะ
สิแกงนี่แหละ
เลี้ยงในร่องมือแกงกิน
ไม่ยายเนาะ
เนี่ยออมไปไม่เอา
จ้อย ไป
ยายได้ปลาทำปลาแดกอีกแล้ว
ตากแดดเอาบ่ ไปทอดนี่อยู่ไตก็สิว่ามีแตะปลานี่วันนี้
อ๋อ
อยู่อัน อยู่คนย่างอยู่ปลานี่เราล่ะปลาสลิด
เบิ่งปลาแล้วโอ้ยปลา นี่ปลาส้มมันสีหลายดิยาย
หลายปลาซิวก็หลาย อยาก อยากได้ปลาซิวอยู่
ตากแดดเอาติ
ว้าปลาซิว อันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมกนะหมกปลาซิวอะ
โอ้หมกสิ
ยาย ขึ้นเขาจะเปียวหนูไหมเจ้าเจ้าหมกสู้กินง่าย
หมกอะไรนะ
หมกหนูใส่หัวปลี
แต่ให้ยายหมกยายไม่กินหนูให้ยายหมก
ยาย เอายายหมกได้ไหม
เอาเถอะ
ยายอัน หัวปีเฮือนยามีบ่
อหย่าง
หัวปีป่วน
อันนี้ยังบอกปีนึงเขาหันก็คิดหรอกว่าเขาจะกินมะขาม เอามะขามก็ถือว่าเอาเรื่องกินบอก
เอาไปจังได้ขี่มอไซค์ไหม
ส่งมาทีหลังใช่ไหมต้องไปกิน
ไปนี่เข้า
ก็ส่งส่งไป วันที่สามเลยส่ง
แม่ไอ้ที่เจ้าที่มาป่วยเองเขาบอก
<laughs> เอาไปให้มะขามไปก่อน ไปจากหน้าที่
ไปเรื่อยๆจนไป เจ็ด ไปกับแปดหัว บักช่อนกับยายไปใส่ปะ
เออเจ้าไม่เชื่อ
ไปหมดบ่
อันนี้กระปูหนา พูดแบบนี้ตำแซ่บนะ ตำแบบสดๆเนาะ ปลาคอหน่อย แม่เอาปลาคอหน่อย ปูนา หอย
ตัวอันสำแหลกไว้อยู่
หน่อยกระดิกหางกิ๊ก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 
ไป
ไปตายใกล้ๆหัว นี่ละ
ข่อยบ่ได้ไปนำเนาะ
ไปได้กิน
ท้องอยู่ไม่ไปอ่ะ
ลาบเป็ดมื้ออื่นกินเนื้อย่าง ฮะ
เออ
ที่นั่นบ่เอาไข่มาให้ได้กินโซ
ข่อยบ่ทันเห็นเดะ อาจสิมาตอนตุข่อยไป เดี๋ยวเก็บวางบ่ายสอง
ไอ้น้อยไอ้น้อยท้องอยู่อย่าไปให้กินปลาซิวด้วยแม่
เดี๋ยวเก็บวางบ่ายสองเลยเนี่ย
เดี๋ยวท้อง ลูกมันหลุด
อู้เดี๋ยวจะโห่มกันวัดละเอาไปโม่เฮี้ยนกันไปไร
โอ้ยหอย อยู่พี่อยู่อยู่อยู่นี่อยู่คลองหลังหอตัวข่อยนี่คือกันหอย จะไผสีลงเปียวมันเนาะฮะ สะพานกับน้ำ ห่างกันกระโดด
อ๋อต้องเอาอันนี้ตักเอาอย่างนี้ แม่อันนี้ต้นอะไร
ต้นยา
ยายัง
อ่าจะไล่โจรกันจะได้ว่ายา
ฟ้าทะลายโจรทำไม
บ่มันอันต้นนี้ยังบัวมาแตะหน้าเปล่ากัน
เหมือนไอ้ หน่อไม้ฝรั่ง
เออ
ฟ้าทะลายโจรมันไม่ใช่ใบอย่างนี้ หอยมันไหลไปแล้วหอยไหล
เรื่องหอยขม หอยขมน้ำใส
เนี่ยถ้าหอยสีทองนี่มันอ้าปากแล้วเดินไปแล้วนะมันไม่กลัวเลย
เออ มันมักโซ่ขึ้นอย่างนี้หอยสีทอง
เมื่อเขาบอก กอบเดี๋ยวมาตะวันงา
หมานอยู่ใหญ่บักหอย
หมานบักหอย
บักหอยบักหลายวะ
ไอ้ปุ่มว่าสิว่าบอกมึงเอาหมาหน่อยมาหา ว่า ว่าใจโทษอัน
หมานบักหอย
ไปอ่อยก็ไม่อ่อย
หาเบิ้ง บักหอยตะกร้าหนึ่งหมานบักหอย พอยัง
โอ้พี่น้อง เครื่องกระตาไหมบักหอยไหม ตา เครื่องกระตา วันนี้กะทิล้างได้ดีแล้วก็แกะมันไป เจอกันคลิปหน้าเฮาคลิปนี้ล้างบักหอยซื่อดอก